โอ๊ย ฮัลโหลค่ะ outfit พวกเราวันนี้นะคะ นี่นะคะ น่าจะประมาณ8 โมงกว่าๆคือเขานัดเรา8 โมงครึ่งเรายังไม่ได้กินข้าวเลยเราจะไปชั้น 4ก่อนแล้ว ครูใหม่รีวิวใหม่
อ่ะนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
ครูรีวิวใหม่รสชาติเป็นยังไง
ตรงนี้นี่เก้าอี้นี้นี่เอาของขึ้นมา แบงค์มานั่งนี่
ครูรสชาติเป็นยังไง
อร่อย บางอย่าง
คือกูได้ยินว่า มากินข้าวกันนะคะ
ครูรู้ไหมพวกหนูตื่นตั้งแต่6 โมง
ใช่
รู้ค่ะไม่งั้นไม่ชักตรงไหน
หนูมารอเขาโทรมาเพราะว่าหนูอยากรับโทรศัพท์ รู้สึกเหมือนเป็น แอร์โฮสเตส
ห้องน้ำอยู่ข้างร้านไง
ค่ะ
สักอันเคียวอ่ะสักอันกลืนไหม
เราจะโดน ถีบออกจากกลุ่มไหม เออ
นั่งไหนแบงค์นั่งที่ไหนนี่นี่นี่
ฟังแบบ
ไม่คือคำถาม
มึง
ระหว่างที่ทุกคนกำลังกินข้าวอยู่นะคะ เราจะมาบอก plan คร่าวๆวันนี้ก็คือวันนี้เราจะไปมหาลัยแล้วก็จะไป Universal นะคะ ตอนบ่าย นี่คือสมาชิกเพื่อนๆของพวกเรานะ
จะถ่ายใช่ไหม
ตอนนี้เราอยู่ล็อบบี้นะคะ อันนี้คือรถ
ฮัลโหล
เราอยู่ไหน นี่ไงรถจอดแล้ว
มึงอยู่ไหน มึงลงมาดิเขานัดล็อบบี้แล้วเนี่ย
คอยใส่เสื้อคลุม
ตอนนี้เลยเนี่ย
รถคันใหม่เวอร์ Hello.
Hey, morning.
Good morning.
50,000แล้วค่ะนะคะตีให้ไป40,000ไปก่อนนะคะ แล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งไปเล่นกันให้ครบนะ พยายามให้ครบนะคะ
ได้รู้ อีกรอบ เราจะมาดู personal color ให้คุณหน่อยนะคะ ว่าคุณหน่อยเป็น cool tone หรือ warm tone ค่ะ นี่นะคะแล้วก็จะใช้ palette เป็นสี neutral นะคะ เพราะว่า คุณหน่อยน่าจะได้ผ่องๆ
อุ๊ย ออกมา อย่าแต่งสีนี้อีกนะครู
มาดูมหาลัยนะคะ
มันตื่นเต้นอยู่นะ
เดี๋ยวจะพาดูแบบ
หนังควายจีโบนิต้า
มันเหมือน
ดังไกลถึง SINGAPORE
มีผู้ชายก็มี
ค่ะ กุหลาบละเด้อพอแล้วพักไปฉันไปเจ็บมาจนหัวใจเสีย อุ้ย CEO CEO แล้วเข็ม
Yeah CFO ใช่ไหม CFO
สบู่
สมู
สบู่
The university. In fact, I'll be in Bangkok next month.
Wow.
There is a study.
นี่
คนได้รางวัล
เราได้รางวัลอันนี้ด้วย
ได้รางวัลนะ
เราได้กระเป๋า
ทำไมกล้อง
เพราะเราได้ที่สอง
เมืองที่หนึ่ง
ไข่แดงยัง
ที่หนึ่ง
เห็นแล้วเออจะให้เขาแล้วให้เขาเข้ากล้องได้ไหม
มึงชื่อทีมเหรอ
เออกูชื่อทีม
เข้ากล้องได้
Professor say hi.
Professor, can you say hi to our camera?
Hi.
อยู่ในซีรีส์สักเรื่องอะ
XOXO Kitty ไง
จริงเหรอ
ฉันพูดมั่ว ฉันตามหามินโฮอยู่
มินเฮจิน มินจิน
ไฮโซมาก ไฮโซแบงค์เรากำลังไปไหนครูบรรจบ เรากำลังไปไหนคะ
ดาราหลักของช่องหรือเปล่า
ดาราหลักของช่องครูหันมาเร็ว
ครูบรรจบครับครูถ้าว่าคุณรู้สึกยังไงกับข้าวมันไก่ในวันนี้ครับ ยังไม่ได้ทานเลย
อ๋อ
หิวข้าวมากเลย
อันนี้ก็ดาราหลักเหมือนกัน เป็น feel ยาย่ากับใครนะคิมเบอร์รี่
เขาสั่งมาให้แล้วเดี๋ยวเราแชร์กัน
ได้ค่ะ
เขาสั่งมาให้แล้วเดี๋ยวเรา
อันนี้
นี่นะคะข้าวไม่ใช่ข้าวธรรมดาค่ะข้าวมันนะคะ
เดี๋ยวเรามากินไก่ให้ดู แม่งรีบไก่ให้กูหน่อยได้ปะ
อะไรนะ
คืออะไรก็ไม่รู้แต่น่ากินมาก
ไอ้ยังมันคือไก่เว้ย
อ๋ออืม
ทำไมมีแต่กูกับอี
Thank you so much. เป็นไง รีวิวรีวิวรีวิว
อร่อยนี่เป็นไก่กรอบค่ะเปรี้ยวหวาน
ไอแปดรีวิวปักรีวิว
อร่อยอร่อยอร่อย
ยังไงรีวิว
ยังไม่ได้
ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน
ขออนุญาตนะคะคุณพี่นะ ที่ตรงนี้มารีนาเบย์แซนด์ประเทศ SINGAPORE นะคะ ที่ในเกาะเซนโตซาตรงโซนของรีสอร์ทนี้จะ
เห็นถือให้หน่อย
เอาล่ะอีตัวเจ้าของอันเนี้ยมันหายไปแล้วมันหายไปนู่น แล้วมีเราตรงนี้แล้วทุกคน
ถ่าย TikTok
เราเข้ามาในแบบว่า shop นะคะเป็นแบบว่าร้านนี่เป็นคุโรมิต่างๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นคิตตี้นะทุกคนน่ารักมากดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ น่ารักมาก
ทุกคนเราซื้ออันนี้เลย
เราเพิ่งใส่นี้มานะคะทุกคน ดูดีกำลังจ่ายตังค์คือมาครั้งเดียวเพราะฉะนั้นเราจัดไปเลย
มือข้างรู้สึกว่าข้างในมันจะมีบูธอีกปะ
มี คือตอนนี้เราถ่ายรูปไปกันได้นิดนึงนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังจะถ่ายรูปกันอยู่ แล้วตอนนี้แผนของเราต่อไปก็คือเราจะแบบว่าไปเล่นแบบพวกเครื่องเล่นแล้ว
Mocha, Palito maraki pochi mocha, Patati patata pocha mocha, Linguini baraki loco.
มึงสวยมากเลยอ่ะ
มันก็ไม่สั่งใครก็มัน
นี่นะครับ พลทหาร5 นาย 6 นายเข้าไปถ่ายรูป อัดแชร์หนึ่ง อัดยิ้มอัดแชร์สอง ยิ้มอัดแชร์สามอัดแชร์สี่ โทษโทษโทษ
เราจะมาเล่นวันนี้ ไปไหม ไปไหม เข้ามาแล้ว อันนี้คือโซนอียิปต์นะคะ มึงเริ่มมากเริ่มมาก เย็นมากทุกคน มืดมาก อีสานพูดว่าอะไรนะ
มึงจะทำมืดทำไมกูเดินชนไปหมดเลย
ต่อนิดนึงคือทางเดินยาวมาก ยาวแบบยาวมากคือวนไปวนมาวนไปวนมา แล้วก็จะเป็นประตูเข้าไปใช่ไหมคือคิดว่าประตูเนี่ยสุดแล้วคือไม่ใช่ยังมีบันไดมากกว่า 4-5 ชั้นแล้วคือเดินเยอะมากจนเอมม่าต้องถอดรองเท้ารองเท้ากัดเวอร์แต่สนุกมากสนุกสุดๆ แต่เล่นอยู่ 5 นาทีรอประมาณ 2 ชั่วโมง
After นะคะ เล่นเสร็จมือสั่นๆนิดนึง น่ากลัวไหมรีวิว
ก็ไม่เลย ไม่เลย
น่ากลัวป่ะน่ากลัวป่ะรีวิว
น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวค่ะ ชิวๆอยู่ด้านหน้าสุด ใช่ไหม
อย่าเชื่อมัน
อีลี่ดูดิกับเอมม่าน่ะมันแอบเกินตอนเล่นคือเกือบตายค่ะ เล่นมัมมี่เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาต่อที่ Jurassic World ล่องแก่ง
เจอกันที่ล่องแก่ง before and after
Before and after มั่นใจแน่นอนว่าเปียกกลับออกมาแน่นอน อันนี้ตอนเราเข้าไปเล่นคือไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เลย ก็คือเพราะว่าทางมันยาวมาก คือยาวแบบยาวมากๆ เดินเยอะมากกว่าจะได้เล่นรอประมาณ2ชั่วโมงครึ่ง เล่นจูราสสิกขึ้นเสร็จนะคะ รีวิวเมื่อกี้เลย เต็ม 10
รอจนง่วง
ให้3 1รอนาน
ให้11
1รอนาน2แบบไม่สนุกเลย แต่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ไม่จำปราสาทอะไรอะเชคเหรอ สวยมากทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
Yeah. Oh,
มาต่อที่โซนมินเนี่ยนะคะ คือเริ่มมอมเริ่มยม เริ่มอ่อม คือไม่ค่อยถ่ายอะไรเยอะมาก คือเหนื่อยแล้วจากจูราสสิกมันตัวเปียกไปหมด อยู่ที่ตรงร้านอาหารของมินเนี่ยนะคะ แล้วเราก็สั่ง
สั่งเบอร์เกอร์
เป็นเบอร์เกอร์แล้วก็นักเก็ตเป็นแบบว่าเซตมินเนี่ยแล้วก็เราก็จะไปสั่งข้าวแกงกะหรี่อีกอันหนึ่งเพราะว่าเอามาถ่ายรูปนะคะ จานนี้20เหรียญอีกอันนั้นน่าจะ19
อุ้ย20เท่านี้ใช่ไหม
ก็500จานละ500เลิศเนาะ อุ้ยโคตรหอมเลยทุกคนนอกจากจะน่ารักแล้ว อร่อยมาก คือแกงกะหรี่เลิศมากนะคะ
ไก่ทำไมอร่อยจังไก่จุ้ยมาก
อืม
อันนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืมค่ะอือหืออร่อยขนาดนั้นอ่ะคุณไก่อร่อยขนาดนี้ได้ไงวะเพราะว่าสิ่งนี้ก็อร่อยแฮมเบอร์เกอร์เป็นไง
ดีมากๆ มันแบบหอม
ซอสอะไรไม่รู้อร่อยมาก
หอมหวานมาก
อืมตีมันนี้อร่อยมาก
มันติดโยเกิร์ตอะทุกคน
อร่อยอีกแล้วแล้วอร่อยทุกอย่างเลย อันนี้เป็นรสวานิลา
วันนี้ลาก็อร่อยแต่ชอบกินอะไรเยอะ
วันนี้ร้านอ่ะ
คิดถึงซอสเสิร์ฟเนาะ
ปกติอะกูเป็นคนแบบว่าไม่ได้แบบชอบวานิลาอะไรขนาดนั้นแต่กูรู้สึกว่าเนี่ยมันไม่เหมือนแบบ
มัน
ที่อื่น
ว่ามันหวานเลยนะ
มันแบบลงตัว นี่นะคะ เราแบบว่าซื้อของทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วแล้วเราก็กำลังจะออกไปหาเพื่อนอยู่ด้านนอกบ๊ายบาย Universal ออกมาจาก Universal นะคะ
จนแล้ว No เป็นเหมือนกับเต้าหวยค่ะนะคะ แล้วก็
50 ดอลกว่าๆ 60 ได้อยู่60
นะคะอาหารนะ
ดอลอยู่
อาหารจะมีทั้งหมด 7 อย่างหนึ่งน้ำซุปนะคะ
ก็กูถึง 100 อาจจะเกิน ไม่ค่อยได้ซื้อแหละแดกข้าวกับซื้อเนี่ย
นะก็นะคะมีท่านใดน้องคนใดแพ้
น่ารัก
คนไทยด้วย
แบบไฮโซสาวนะคะ ก็จะมีรูปแบบว่าคลิปที่แบบมอมบ้างไม่มอมบ้าง อันนี้ก็จะมอมนิดนึง
แต่พอเห็นอาหารแล้วกูสดใสเลย
คือไฮโซนะเนี่ย
กูไม่มีเงินกิน Wingstop หรอก
ชอบอยู่ในนี้บอกภาษาเนี่ย พี่กิ๊กครับ
อันนี้เรามาร่วมงานแต่ง
เป็น
อาหารงานแต่งของกินฟรี
เออเป็นเพื่อนเจ้าสาวค่ะวันนี้จะมาแบบรับช่อดอกไม้
เป็นเจ้าสาวค่ะ
เขาเป็นคนยังไงคะ
เป็นเจ้าสาว
แล้วนั่นเจ้าบ่าวคุณหรือเปล่าคะ
ใช่
เจ้าบ่าวคุณทำไมแต่งตัวเท่จัง
ใช่
ทำไม
มอมแมมอยากเลิกงานแต่ง คุณจะ เขาจะถามใช่ไหม
อ่ะ
Would you marry him? I would say no.
แต่ตอนนี้ผมหิวมากเลย ถ้ามีหมักแอปเปิลให้ผมกินจักหน่วยหนึ่งก็ยังดี
ทิกเกอร์ต่อให้ฉันอันนั้นน่ากินจัง
ทำไมนี้น่ากินจัง
ตอนนี้นะคะเรามาที่ Garden by the Bay เพราะมาดูการแสดงการโชว์ การอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้กี่โมง
โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์สลัน
ตอนนี้ สองทุ่ม 6 นาที
เราจะไปดูการแสดงค่ะอันนี้น่าจะเป็นรอบสองของเขา เรากำลังเป็น
Homeless.
ฮะใครเรียกกูปะ
ไม่
อ๋อ
ถาม
นอนเลยแหละกูไม่รู้แหละกูง่วง
homeless จริงๆ
Yeah.
ประหยัดโรงแรมนะคะ
ประหยัดไปอีก
ในวิวที่
วิวหลักล้าน
Gardens by the Bay presents Garden Rhapsody.
A few moments later.
ออกมาอีกแล้ว กินอะไร
กินคุกกี้ Subway ค่ะทุกคน
อร่อยเนาะ อร่อยเลย
อืม
ตาฉันแบบ
แข็งนิดนึงแต่ก็ โอเค
ที่แบบอมนมคือแบบ
อยากกิน
ต้องนมเย็นด้วย
กี่แล้วเล่าถามถามได้เหรอ
มาเดี๋ยวเราจะมาเล่าเหตุการณ์ที่เราอยู่บนลิฟต์เมื่อกี้นะอีแม็กไม่
ทุกคนฟัง
คือเราอะลงไปเอา Wingstop กัน
ก็จะมีเราอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
แล้วก็มีคนจีน มีแบบครอบครัวคนจีน
แล้วก็มีคุณยาย อันนี้เป็นคุณยาย
อันนี้เป็นกู
แล้วคุณยายเสียงแบบมาจากตรงเนี้ย
มาจากคุณยาย
มาจากคุณยาย
มันเป็นเสียงแบบ ทุกคนฟัง
ไม่ มึงมันเป็นเสียงแกเบง
ไป
อ่ะแต่กูเป็นคนยืนกูเป็นกูอ่ะกูยืนถือน้ำอยู่ชิมองไปไง แล้วชิ ตอบเสร็จปุ๊บชิมองหน้ากู
แล้ว
มองโจทย์อะมอง
เราได้ยินเสียงแบบ อย่างเงี้ยแล้วมันแบบแล้วเราก็
ต่อไป <laughs> Wingstop ที่เราใฝ่ฝันนะคะ Wingstop first time ค่ะ
อืม อร่อยไหมคุณแบงค์ รู้สึกยังไงคะ ไก่ที่ SINGAPORE มันต่างจากไก่ที่ไทยยังไงคะ
วิงแซบอร่อยกว่า
<laughs>